ไม่รู้ว่าฟิตหรืออะไร “รุ่ง นครพนม” ศิลปินจากไทดอลมิวสิค ในเครือ จีเอ็มเอ็ม แกรมมี่ ที่เพิ่งปล่อยเพลง “บ่ฮักกะบอก” ซิงเกิลตัวเองหมาดๆ ล่าสุดเตรียมปล่อยเพลง cover ต่อทันที หนนี้นำเพลง ฮักอยู่ ของรุ่นพี่ “เบียร์ พร้อมพงษ์” มาคัฟเวอร์ แบบไม่หวั่นแชร์เรตติ้ง “บ่ฮักกะบอก” ของตัวเองที่กระแสกำลังดี แฟนๆ ชื่นชอบ พอมาคัฟเวอร์ ฮักอยู่ เจ้าตัวบอกกดดันพอสมควรเหตุเพราะรุ่นพี่เบียร์ร้องไว้ดีที่สุดแล้ว แต่รุ่งพยายามถ่ายทอดร้องออกมา ในแบบฉบับของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นนรุ่ง นครพนมเผยว่า อยากให้แฟนๆ ของพี่เบียร์ พร้อมพงษ์ ลองเปิดใจรับฟังเพลง ฮักอยู่ เวอร์ชั่นของผมด้วย ที่ถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดในแบบฉบับของรุ่งเอง อยากให้ทั้งแฟนๆ ของรุ่งและของพี่เบียร์ เป็นกำลังใจให้กับเพลงนี้ด้วยนะบอ เอฟ ซี อดใจรอสักนิด ไม่นานเกินรอได้ชมได้ฟังฮักอยู่เวอร์ชั่นรุ่งแน่นอน ตอนนี้ฟัง-ชมเพลง บ่ฮักกะบอก ไปก่อนเด้อข่าวเข้มข้นคนลูกเขาลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ รุ่ง นครพนม